มีนักเรียนสอบถามครูเคนเข้ามานะครับว่าถ้าเจอคำศัพท์ที่มันเป็นได้ทั้งนามและเป็นได้ทั้งกริยา เวลาเจอมันอยู่ในประโยคเนี่ยดูยังไงว่ามันเป็นนามหรือกริยา มันง่ายนิดเดียวนะฮะขอบอกไว้ตรงนี้นะครับเราตามครูเคนไปดูดีกว่า แต่ก่อนอื่นนะฮะขออนุญาตพาไปดูตัวอย่างก่อนว่าเอ๊ะไอ้คำศัพท์เหล่านี้หน้าตาประมาณไหนโอเคนี่เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของจำนวนที่เยอะแยะมากมายแต่ยกมาให้นิดนึงศัพท์เหล่านี้เจอในข้อสอบมาแล้วทั้งนั้นนะครับ estimate increase rise เนี่ยเอาแค่3คำบนเนี่ย3คำบนนี้ครูเคนเจอในข้อสอบบ่อยมากเลยไม่ว่าจะเป็น ถูกใช้เป็นนามหรือถูกใช้เป็นกริยาดังนั้นฮะเราก็ต้องรู้ดูให้ออกเนาะเพราะบางทีเนี่ยมันมีลูกเล่นของการเปลี่ยนเป็นกริยาเปลี่ยนเป็นนามถูกต้องไหม สิ่งสำคัญที่จะบ่งบอกว่ามันเป็นนามหรือกริยาอยู่ตรงตำแหน่งการวางนามและตำแหน่งการวางกริยาแค่นี้เองครับ เราต้องรู้นะว่าคำนามอยู่ตรงไหนได้บ้างในประโยคนะฮะคำกริยาอยู่ตำแหน่งไหนได้ในประโยคดังนั้นฮะเรามาไล่กันนิดนึงว่า คำนามอยู่ตรงไหนในประโยค ถ้าเป็นนักวิชาการนะฮะทางด้านภาษาเขาจะบอกว่าคำนามอยู่ได้ 9 ตำแหน่งการวางในประโยคแต่ครูเคนในคอร์สนี้เน้นแค่6ตำแหน่งนะฮะเรามาไล่ทวนกันเนาะ นามจะอยู่ในตำแหน่งของประธานกรรมตรงกรรมรองกรรมของบุพบทนามที่ตามหลัง linking verb นะหรือที่เขาเรียกว่าส่วนเติมเต็มประธานและจบด้วยส่วนเติมเต็มกรรมนะครับไปเช็คดูในประโยคโครงสร้างพื้นฐานได้นะครับ6ตำแหน่งหลักๆเนาะอีกรอบนึงนามอยู่ในตำแหน่งของประธานกรรมตรงกรรมรองกรรมของบุพบทนามที่ตามหลัง linking verb หรือส่วนเติมเต็มประธานจบด้วยส่วนเติมเต็มกรรมนะครับแต่คำศัพท์ที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่เนี่ยหลักๆถ้าเจอในข้อสอบเนาะอยู่ใน4ตำแหน่งการวางเหล่านี้ครับผมโอเค1ฮะตำแหน่งของประธาน2ตำแหน่งของกรรมตรง3กรรมของบุพบทแล้วก็ส่วนเติมเต็มประธานนั่นเองนี่คือสิ่งที่ครูเคนเคยเจอมาแล้วเนาะคำศัพท์เหล่านั้นเนี่ยเอาไปใช้ เป็นลูกเล่นนะฮะได้ตรงนี้ข้อสอบมักจะเอามาแกล้งเรานิดๆหน่อยๆเนาะดูง่ายๆนะครับโอเคและตำแหน่งการวางกริยาล่ะ ตำแหน่งการวางกริยาอยู่ได้ตำแหน่งเดียวเลยคือ หลังประธาน นะครับหลังประธานอันนี้เอาประโยคธรรมดาเนาะไม่ใช่ประโยคคำสั่งถ้าประโยคคำสั่งนี้ มันไม่มีประธานเนี่ยกริยาขึ้นหน้าได้เลยโอเคแต่หลักๆแล้วนะฮะกริยาอยู่หลังประธานเราไปดูตัวอย่างกันฮะ โอเคถ้าครูเคนมีประโยคนี้มาให้เราเนาะ The demand of electricity is rising with growing population and industrialization จะเห็นได้ว่าผมมี demand อยู่ในกล่องสีแดงตรงนี้ ตำแหน่งนี้อยู่หน้ากริยา is rising อย่างนั้นฮะ the demand เนี่ยมี the นำหน้านะฮะมี article นำหน้าต้องเป็นคำนาม1,000,000%นะครับตรงนี้ต้องเป็นนามครับอยู่ในตำแหน่งของประธานนะครับความต้องการ ไฟฟ้า นะครับเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมฮะเพิ่มมากขึ้นความต้องการมันถูกเพิ่มมากขึ้นอย่างนั้นตรงนี้เป็นประธานส่วน rise ของผมเปลี่ยนเป็น rising ตรงนี้ฮะเป็นกริยา ในขณะเดียวกันถ้าครูเคนมีประโยคนี้ล่ะ growing population demands more food จะเห็นได้ว่าผมมีคำว่า growing populations ใช่ไหม growing population เป็นอะไรครับตำแหน่งของประธานใช่ไหมครับดังนั้น demands ของผมต้องเป็นกริยาแล้วนะครับผมก็คือ ประชากรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับจำเป็นต้องใช้อาหารมากขึ้นนั่นเอง นะครับนะดังนั้นนะ demands ตรงนี้เป็นกริยาในขณะที่ demands ข้างบนเนี่ยเป็นกริยาเนาะในขณะที่ demands ข้างบนเป็นคำนาม ง่ายนิดเดียวเนาะดูที่ตำแหน่งการวางแค่นั้นเองโอเคนะครับผมเอาความรู้ตรงนี้ลองมาทำดูข้อนี้กันนะครับ A B C D มี estimate หน้าตาต่างๆกันนะ estimate ธรรมดา estimate เติม s estimate เติม ed estimated เนาะแล้วก็ estimating เติม ing ไปดูตำแหน่งการวางข้างหน้ามี an อยู่ an an article นะฮะ article ใช้บ่งชี้คำนามเพราะเป็น determiner ใช่ไหมบ่งชี้คำนาม ข้างหลังมี of ฮะ of บุพบทไม่ต้องไปยุ่งกับมันละคำที่หายไปนามเอกพจน์1,000,000%คำตอบคือข้อ นี่นามนะฮะ an เนาะนามเอกพจน์100%นะคำตอบคือข้อ A ไม่หนีไปไหนเนาะ an เป็นตัวใบ บ่งบอกตำแหน่งนี้ตำแหน่งอะไรอะ ตำแหน่งกรรมของ get อย่างนั้นเป็นกรรมตรงนั่นเอง นะครับผมอ่ะและนี่ก็คือวิธีการง่ายๆในการสังเกตว่าเอ๊ะมันเป็นคำนามหรือเป็นกริยา เพราะศัพท์บางตัวเป็นได้ทั้งนามและเป็นกริยา เยอะด้วยนะ โอเคนะครับ เอาโค้ดนะฮะ ไป ถามพี่แอดมินได้เลย แล้วเดี๋ยวพี่แอดมินส่งชีตเพิ่มเติมให้ เรามีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมให้อีก10ชุดกันนะฮะฝึกบ่อยๆ รับรองฮะคุณเก่งขึ้นแน่นอนเชื่อครูเคนได้เลย
ทดลองเรียนฟรีได้ที่ opendurian.com/toeic_kruken